สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดกันนะคะ น้ำพริกเห็ดร่มจ้า ไปได้เห็ดร่มมาเยอะเลยค่ะ เนื้อแน่นๆ เนื้อเยอะๆ แบบนี้เลยค่ะ ดูค่ะ นี่เลยจ้า ไม่มีริ้วรอยของหนอนของทากเลยค่ะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ ยายจะฉีกเห็ดเป็นเส้นๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้มสัก 10 นาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เราต้มมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาไปอบค่ะ หรือจะเอาไปคั่วก็ได้เนาะ แต่ยายจะใช้วิธีอบนะคะ ก็จะมีหอมชะลอตค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็กระเทียมห้ากลีบใหญ่ๆ เลยค่ะ พริกสดนะคะ เป็นพริกสดแหละ แต่เราแช่แข็งมาแล้วค่ะ ก็จะเอาไปคั่วพร้อมกับหอมกระเทียมค่ะ ยายก็จะใช้วิธีอบเหมือนกันค่ะ สะดวกดีเนาะ พริกนี่มีความเผ็ดเยอะมากค่ะ ยายก็จะไม่ใส่เยอะเนาะ แค่นี้ก็พอค่ะ ส่วนกระเทียมก็ห้ากลีบนี้ก็เยอะแล้วค่ะ กลีบใหญ่มาก แค่นี้ก็หึงหึงมากแล้วล่ะ ทำเยอะๆ แล้วก็แช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะ หั่นประมาณนี้เลยจ้า อบแบบนี้ง่ายดีค่ะ ไม่เสียเวลาเราด้วยจ้า ยายก็จะอบให้แห้งประมาณนี้นะคะ ไม่ให้เขาแห้งจนเกินไปเนาะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า พริกหอมกระเทียมเอาดำแค่นี้ก็พอค่ะ ดำมากเดี๋ยวจะขมเนาะ อันนี้ก็เห็ดก็แบบนี้เลยจ้า ไม่เอาจนแห้งกรอบเกินไปค่ะ ประมาณนี้โอเคเลยจ้า เสร็จแล้วก็จะเอาไปปั่นพร้อมกันค่ะ ปั่นใส่ไปด้วยกันเลย ยายก็จะเอาลงเครื่องปั่นเลยจ้า ไม่ตำนะคะ สะดวกอีกแหละค่ะ เดี๋ยวจะปั่นพริกกับหอมไปก่อนค่ะ พริกหอมกระเทียมเนาะ ไม่ต้องละเอียดมากหรอกจ้า ยายก็จะใส่เห็ดไปเลยค่ะ ใส่ทีละหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาเต็ม เดี๋ยวยายจะแบ่งปั่นเป็นสองรอบค่ะ เพราะว่าใส่ไม่หมดเนาะ เยอะมากเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ยายจะไม่ปั่นให้ละเอียดจนเกินไปค่ะ กลิ่นพริกแรงมากเลยค่ะ แสดงว่าเผ็ดมาก อันนี้เป็นพริกของพี่คนไทยเขาปลูกขายที่นี่นะคะ ปรุงรสก็เหมือนน้ำพริกทั่วไปของเราๆ เลยจ้า ยายก็จะใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เยอะหน่อยนะ ครึ่งขวดเลยค่ะ ขวดนี้นะ เดี๋ยวยายจะใส่น้ำต้ม น้ำต้มสุกนะคะ จะใส่ไป ใส่เขย่าล้างขวดนี้ไปด้วยเลยจ้า เดี๋ยวต้องชิมรสดูก่อน ก่อนที่จะใส่น้ำปลาค่ะ จะไม่ใส่น้ำโจ๊กเยอะๆ เลยนะคะ เอาแค่ขลุกขลิกแค่นี้ก็พอค่ะ ชิมรสดูก่อนค่ะ เผ็ดกำลังพอดีค่ะ ไม่เผ็ดจนเกินไปเนาะ ตอนแรกได้กลิ่นพริกคิดว่าเผ็ดแน่ๆ ใส่น้ำปลาค่ะ อย่างที่บอกว่ายายจะไม่ให้น้ำโจ๊กเกิน เพราะฉะนั้นก็จะใส่น้ำปลาแค่นี้ค่ะ ที่เหลือยายจะใส่เกลือเอานะคะ สัก 2 ช้อนน้อยๆ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เวลาจะกินก็โรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แซ่บๆ เลยจ้า แจ่วเห็ดร่มหรือน้ำพริกเห็ดร่มของเราค่ะ ได้กระปุกใหญ่ๆ เลยจ้า ได้กินหลายมื้อเลยค่ะ ยายก็จะแบ่งแช่แข็งด้วยนะคะ ไว้กินหน้าหนาวค่ะ สะดวกมากๆ ค่ะ เหนื่อยครั้งเดียวจบเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ทั้งผักสดผักลวกนะคะ แซ่บๆ เลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ